ครับผมวันนี้ครูก้อยครับวันนี้เมนูถัดไปเราจะทำเป็นเมนูอะไรดีครับ
อ่ะนะคะ ดูจากส่วนผสมนะคะ ก็มีกล้วยหอมนะคะ ต้องเป็นเค้กกล้วยหอมแน่นอนนะคะ ส่วนผสมเค้กกล้วยหอมวันนี้หน้าตาจะเป็นเหมือนตามท้องตลาดไหมคะครูบอล
อ่านะครับสูตรของเราวันนี้นะครับจะเป็นลักษณะของหน้านูนนะครับแล้วก็มีส่วนผสมของธัญพืชเพิ่มเข้ามาด้วยเพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการครับครูก้อย
ใช่ ใช่นะคะ ตามท้องตลาดก็จะเป็นแค่กล้วยหอมอย่างเดียวนะคะ วันนี้เรามาปรับนะคะ ให้มีส่วนผสมของธัญพืชนะคะ คนแก่ผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็สังคมเด็กนะคะ เด็กวัยรุ่นเด็กเล็กนะคะ สามารถทานได้นะคะ แล้วก็เค้กกล้วยหอมเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถยิ่งเก็บยิ่งอร่อยนะคะทำไมถึงยิ่งเก็บยิ่งอร่อยคะครูบอล
ใช่ครับ อ่า ลักษณะของขนมประเภทขนมอบประเภทนี้นะครับเมื่อทิ้งค้างคืนไว้เนี่ยนะครับตัวไขมันเนี่ยเมื่อเจอกับอากาศนะครับจะทำให้ตัวขนมเนี่ยนุ่มขึ้นหอมขึ้นครับผม
ใช่ ใช่นะคะ เราจะสังเกตว่าเวลาทานเค้กกล้วยหอมถ้าอบมาจากเตาใหม่ๆเนี่ย จะไม่ค่อยอร่อยใช่ไหมคะ
ลักษณะ ใช่ครับน่าจะกรอบแล้วก็แห้งนะครับแต่ว่าเมื่อเราทิ้งค้างคืนปุ๊บน่าจะเงาขึ้นแล้วก็เนื้อขนมจะนุ่มขึ้นครับคุณก้อย
ใช่ ได้นะคะ อันนี้ก็คือสามารถเก็บได้นานขึ้นนะคะ แล้วยังใช้กล้วยนะคะ
นะครับ
กล้วยเราต้องใช้กล้วยสวยงามหรือกล้วยจากหน้าตากระดำกระด่างแบบนี้คะ
อ่า คุณก้อยก็จะเห็นนะครับว่าลักษณะที่กล้วยเราเอามาสาธิตเนี่ยเป็นไงครับ
สวยงามมากเลยใช่ไหมคะ
<laughs> สวยงามนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับมีความงอมนะครับยิ่งงอมเท่าไหร่นะครับเค้กกล้วยหอมเราจะยิ่งหอมแล้วก็อร่อยเท่านั้นครับ
ใช่นะคะ
เนาะ
เราใครที่ผ่านเพิ่งผ่านช่วงเทศกาลนะคะ
ใช่
อย่างตรุษจีนไหว้เจ้าศาสตร์จีนนะคะ
ครับ ใช่
ที่เหลือวัตถุดิบของเค้กกล้วยหอมนะคะ อย่าทิ้งนะคะ สามารถเก็บไว้ ถ้ามีแค่ลูกสองลูกยังไม่พอ เราสามารถเก็บแช่ตู้เย็นได้ไหมคะครูบอลคะ
ได้ครับวิธีการนะครับก็เราสามารถที่จะปอกเปลือกนะครับแล้วก็เอาใส่ถุงนะครับหรือใส่กล่องปิดฝาแช่ช่องฟรีซไว้แช่ใช้ได้เป็นหลายๆเดือนเลยนะครับ
ได้ สามารถเก็บให้เพียงพอกับปริมาณนะคะ เราก็มาเริ่มทำกันอ่ะเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะครูบอลคะ
ใช่ ครับก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยอย่างแรกก็คือกล้วยหอมนะครับกล้วยหอมเนี่ยนะครับวิธีการนะครับที่เราจะเตรียมเนี่ยนะครับก็คือเมื่อเราได้กล้วยหอมมาแล้วนะครับ
อ่ะ
ตัวกล้วยหอมเนี่ยเราปอกเปลือกนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าสังเกตว่าเวลาเราทานเนี่ยมันจะมีเนื้อเยื่อสีน้ำตาลครูก้อยเคยสังเกตไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ เป็นสีน้ำตาลบางคนก็
อ่า
นึกว่ากล้วยเสียใช่ไหมคะเราก็จะทิ้งหักทิ้งหรือเอาจะกินแต่ส่วนที่สวยงามนะคะ
อ่าใช่ครับ ใช่ ใช่ครับแต่ตัวที่เป็นเยื่อสีน้ำตาลนะครับทุกคนอาจจะสงสัยเฮ้ยมันมาได้ยังไงนะครับ ที่เป็นเยื่อน้ำตาลคือได้จากการขูดเปลือกกล้วยบางๆนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ
นะเรา เราใช้เกือบหมดเลยเห็นไหมคะ
เราสามารถขูดเปลือกกล้วยบางๆนะครับให้เป็นเยื่อทุกคนจะเวลาทานกล้วยหอมนะครับจะเจอนะครับที่เป็นเส้นสีน้ำตาลน้ำตาลอยู่ในเค้กกล้วยหอม
นะ
คือสิ่งนี้แหละครับ
ค่ะ
ที่เรา ได้มานะครับวิธีการก็คือเราปอกเปลือกนะครับขูดเปลือกแล้วก็บดนะครับกล้วย
ค่ะ
นะครับให้ละเอียดแบบนี้เลยของกล้วยแล้วนะครับต่อไปนะครับอธิบายง่ายๆนะครับเราจะมีส่วนผสมทั้งหมดเนี่ย
กี่ส่วนคะ
สี่ส่วนหลักๆครับครูก้อยเราจะได้จำได้เนาะสี่ส่วนนะครับส่วนแรกนะครับ
อ่าสี่ส่วน
สี่ถ้วยนี้นะครับจะมีแป้งเค้กนะครับสองร้อยกรัมนะครับ ผงฟูนะครับสองช้อนชา โซดานะครับเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาแล้วก็เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา
อันนี้เราเรียกว่าเป็นส่วนผสมของ
นะครับ ของแป้งใช่ครับของแห้งนะครับ
แป้ง นะคะ
ส่วนกับเยื่อที่เรา
ส่วนผสมที่สองนะครับเป็นส่วนผสมของไข่นะครับเราใช้ไข่ไก่เบอร์สองสอง
เยื่อกล้วยที่เราขูดกันเมื่อสักครู่นี้ ที่เรา
สองสอง
ฟองแล้วก็ตัวน้ำตาลทรายสองร้อยกรัม
นมใช่ไหมคะ
เป็นนมข้นจืด
นะครับอันนี้คือส่วนผสมของที่สองนะครับคุณก้อยแล้วก็ส่วนผสมที่สามนะครับจะมีสามอย่างด้วยกันมีกล้วยบดสองร้อยกรัม
แล้วก็มีตัว น้ำมะนาวแล้วก็กลิ่น
น้ำมะนาว
นมหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะครับแล้วก็น้ำมะนาวสอง
ใช่ครับ
เราสามารถใช้น้ำส้มสายชูแทนน้ำมะนาวได้ไหมคะครูบอล
ช้อนชา นะครับอันนี้คือส่วนผสมที่สามแล้วก็ได้ครับแต่ว่าปริมาณเนี่ยต้องลดลงครึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่านะครับวิธีการเลือกน้ำมันพืชคือเลือกน้ำมันพืชที่เป็นลักษณะของกลิ่นน้อยเช่นน้ำมันรำข้าวน้ำมันถั่วเหลือง
ใช่นะคะนอกจากกลิ่นจะไม่แรงแล้วนะคะยังได้ทั้งเพื่อสุขภาพด้วยนะคะ
นะครับ ใช่ครับแล้วก็
อ่า
แล้วก็กลิ่นที่สองนะครับที่เป็นสีน้ำตาลนะครับคือกลิ่นวานิลา
นมเลยนะครับสีน้ำตาลแบบนี้นะครับคือกลิ่นวานิลา
นะครับก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ
และวันนี้ที่พิเศษที่บอกไปก็คือเราจะมีส่วนผสมของ
นะครับตอนนี้เรามีส่วนผสมที่หนึ่งนะครับส่วนผสมของแป้งนะครับแล้ว
ธัญพืช
ธัญพืชนะครับ
ก็ส่วนผสมที่
นะคะ
มีอะไรบ้างครับคุณก้อย
สองคือส่วนผสมของ
อ่านะคะเราก็จะเป็น
นมกับกล้วยนะครับต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไป
เมล็ดฟักทองนะคะแล้วก็อัลมอนด์นะคะแล้วก็งาขาวงาดำนะคะ
ใช่ครับ ง่าย นะครับอันนี้คือส่วนผสมทั้งหมดของเค้กกล้วยหอมในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับ
อ่ะ
ครับสำหรับขั้นตอนแรกการทำเค้กกล้วยหอมนะครับก็ ขั้นตอนแรกเลยเราต้องร่อนแป้งก่อนนะครับเพราะว่าแป้งจะได้ฟูนะครับขนมเราที่ได้ออกมาเนี่ยจะได้ปริมาตรที่นุ่มแล้วก็ฟูนะครับ
อ่ะนะคะ ค่ะนะคะแล้วก็เป็นการแยกสิ่งสกปรกนะคะออกจากแป้งด้วยนะคะ
ใช่ครับตัวนี้นะครับก็ใช้ตะแกรงร่อนแป้งนะครับร่อนส่วนผสมรวมกันนะครับจะมีตัวแป้งเค้กนะครับผงฟู นะครับเกลือ แล้วก็ผงโซดานะครับ ร่อนรวมกันเลยอันนี้คือส่วนผสมของแห้งนะครับหรือว่าส่วนผสมของแป้งนะครับเราสามารถที่จะร่อนแบบนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับร่อนจนกระทั่งส่วนผสมนั้นหมดเลยนะครับ
นะคะ อ่ะต่อไปเราทำอะไรต่อคะครูบอล
เป็นส่วนผสมที่สองครับครูก้อยนะครับเราจะทำส่วนผสมของกล้วยนะครับก็มี
อ่ะ อ่ะ กล้วยหอมใช่ไหมคะที่เราคนเมื่อกี้
ใช่ครับ
อ่ะต่อไปเราจะเริ่มทำอะไรคะคุณครูบอล
ต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนกระบวนการของการตีเค้กกล้วยหอมครับ
อ่ะนะคะเราจะเริ่มด้วย
นะครับ ไข่ไก่ครับสองฟองใส่
ไข่ไก่ สองฟองก่อนนะคะ
ใช่ครับใส่โถตีได้เลย
นะคะไข่ไก่นี่จำเป็นต้องเป็นไข่สดไข่เก่าไหมคะ
เกิดถ้าเป็นผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ขอแนะนำเป็นไข่ใหม่ครับเราจะได้ปริมาตรที่ขึ้นฟูดีนะครับ
อ่า ต่อไปก็คือ
ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะใช้เป็นหัวตีตะกร้อนะครับในการตีนะครับให้ไข่นั้นขึ้นฟูกับน้ำตาล
อ่านะคะเรา
เดี๋ยว บอลทำให้นะครับ
ถ้าใครไม่มีเครื่องตีนะคะก็ใช้ตะกร้อมือ
ตะกร้อมือได้ครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ
นะคะ ได้นะคะ
อ่านะครับ
เราใช้เบอร์เบาก่อน
เราใช้เบอร์เบาก่อนนะครับให้ส่วนผสมของตัวไข่กับตัวน้ำตาลเนี่ยเข้ากันก่อนนะครับจากนั้นเราค่อยๆเร่ง speed นะครับตีนะครับตัวไข่กับน้ำตาลเนี่ยนะครับให้ขึ้นฟูขาวนะครับผม อ่าครูก้อยนะครับนี่เห็นไหมครับตอนแรกๆมันจะเป็นสีเหลืองอยู่นะครับแต่ว่าเมื่อเราตีเข้าไปเรื่อยๆให้อากาศมันเข้าไปในตัวไข่เนี่ยไข่เนี่ยจะขึ้นฟูแล้วก็เป็นครีมขาว
ได้ อ่านะคะก็ใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ ก็ที่บอกครับครูก้อยถ้าเราทำอยู่ที่บ้านปริมาณน้อยไข่สองฟองเนี้ยครับก็ใช้ตะกร้อมือในการตีได้นะครับ
ได้ ก็ให้คุณลูกชายนะคะหรือว่าลูกๆลูกๆมาช่วยกันนะคะ
ลูกสาวเนาะลูกๆนะครับ ใช่ เริ่มขึ้นฟูขาวแล้วนะครับอีกสักพักหนึ่ง
อย่างน้ำตาลนี้เราสามารถใช้เป็นน้ำตาลทรายป่นได้ไหมคะ
อ่าได้ครับตัวน้ำตาลทรายป่นเนี่ยก็จะ ละลายเร็วนะครับแต่ว่าขอแนะนำนะครับไม่ใช่น้ำตาลไอซิ่งนะเป็นน้ำตาลทรายที่เอาไปป่นนะครับ
ใช่นะคะบางคนจะแยกไม่ออกนะคะว่าน้ำตาลทรายป่นกับน้ำตาลไอซิ่งแตกต่างกัน
ใช่ครับแล้ว ใช่ครับ โอเค อีกสัก
เริ่มได้
สองนาทีเริ่มได้แล้วนะครับ
ได้นะคะ เราจะมีส่วนผสมอื่นที่ต้องใช้อีกไหมคะครูบอล
มีครับตอนนี้ส่วนผสมที่เราเหลือเนาะก็จะมีส่วนผสมของแป้งที่เราร่อนรวมกันไว้นะครับมีส่วนผสมของนมนะครับที่เรา ผสมเอาไว้แล้วก็สุดท้ายเป็นน้ำมันนะครับวิธีการนะครับระหว่างเรารอไข่ขึ้นฟูเนาะเดี๋ยวจะอธิบายวิธีการใส่แป้งให้ฟังนะครับ ในการทำผลิตภัณฑ์เบเกอรี่เนี่ยนะครับในการใส่แป้งเนี่ยเราต้องใส่แป้งนะครับสลับกับตัวของเหลวนะครับขึ้นต้นด้วยแป้งเอ่อขึ้นต้นด้วยแป้งจบด้วย
ก็ต้องจบด้วยแป้งนะคะ
ถูกต้องครับครูก้อยนะครับดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะแบ่งแป้งเป็นสามส่วนดังนั้นเราใส่นมกี่ส่วนดีครูก้อย
ก็ถ้าจบด้วยแป้งนะคะเราก็ต้องใส่เป็นสองส่วนที่เป็นของเหลวสองส่วนนะคะ
ใช่ครับ อ่าใช่ครับครูก้อย
ก็จะเริ่มด้วยแป้ง ของเหลวแป้ง
ของเหลวแล้วก็จบด้วย
แล้วก็จบด้วยแป้ง
อ่าแล้วเมื่อเสร็จแล้วนะครับเราจะใส่ตัวส่วนผสมของตัวไขมันปิดท้ายนะครับถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการเรื่องของการทำเค้กกล้วยหอม
อ่าค่ะ
อ่ะครูก้อยครับตอนนี้เป็นไงขึ้นฟูยัง
อ่านะคะเริ่มขาวนวลแล้วนะคะ
อ่าเริ่มขาวนวลแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่ตัวแป้งกับตัวนมกันนะครับอ่าเราก็เบานะครับ speed ลงเบอร์สองหรือเบอร์หนึ่งนะครับ
อ่านะคะ
อ่ะเดี๋ยวครูก้อยใส่แป้งนะครับเดี๋ยวครูบอลใส่ตัวส่วนผสมของกล้วยให้
อ่านะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าเราจะแบ่งเป็นสามส่วนนะคะ
อ่าเห็นไหมครับ
ถ้าเพื่อความสุภาพไม่ต้องการว่าเราใส่อะไรไปมั่งเราก็แบ่งเป็นสามส่วนไว้นะคะ
แบ่งก่อนอ่าใช่ครับ
อ่า
โอเค
เราก็จะใส่แป้งก่อนเลยนะคะ ค่อยๆทยอยใส่
ต้องคอยทยอยใส่นะครับแล้วก็ตัวเบาตัวเครื่องด้วยนะครับไม่งั้นแป้งมันจะฟุ้งนะครับ
อย่างการทำเค้กกล้วยหอมนี้ต้องจำเป็นต้องมีลูกมือนะคะ เพราะว่าไม่สามารถทำคนเดียวได้ เป็นการสร้างกิจกรรมในครอบครัวนะคะ
อ่า แล้วเวลาทำนะครับเราก็ควรตีแป้งให้เข้ากันก่อนนะครับ อ่าถ้าแป้งนะครับตัวนี้นะครับยังไม่ได้ลงนะครับเราสามารถใช้ตัวพยางเนี่ยตะล่อมตัวส่วนผสมเนี่ยให้เข้ากันได้นะครับ อ่าจากนั้นเมื่อกี้นี้เราใส่แป้งไปหนึ่งส่วนแล้วใช่ไหมครับดังนั้นเราต้องใส่กล้วยไปอีก
เราก็ใส่ส่วน ใช่ หนึ่งส่วนนะคะ
อ่าถ้าแบ่งครึ่งเนาะวันนี้เราจะใส่กล้วยสองส่วน อ่านี่ครับเราแบ่งครึ่งแล้วต่อไปเป็น
ก็ ส่วนของแป้งนะคะ
อ่าใช่ครับ
ก็ค่อยๆทยอยใส่นะคะ ระหว่างใส่แป้งก็เบานะคะเพราะ
ใช่ครับ
แป้งจะฟุ้งได้นะคะ เราก็เหลือแป้งไว้ส่วนสุดท้าย
ใช่ครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับเกิดถ้าตัวแป้งเนี่ยนะครับยังติดข้างอ่างอยู่เราสามารถที่จะใช้พยางเนี่ยนะครับตะล่อมให้แป้งเนี่ยลงไปในส่วนผสมให้หมดนะครับแป้งเราจะได้ไม่เป็นเม็ดนะครับ โอเคนะครับอันนี้กล้วยส่วนสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวคราวนี้เราจะใส่ให้หมดเลย อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนผสมของกล้วยนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวแป้งนะครับ
ส่วนผสมแป้งนะคะ เริ่มด้วยอะไรเราก็ปิดด้วยสิ่งนั้นนะคะ
อ่าส่วนผสมเริ่มเข้ากันแล้วนะครับก็ตีส่วนผสมของแป้งสุดท้ายเนี่ยให้เข้ากันทั้งหมดนะครับแล้วถึงจะเติมตัวน้ำมันพืชลงไปได้นะครับ
ส่วนผสมนี้เราจะได้ประมาณสักกี่ถ้วยคะครูบอล
ในส่วนผสมตัวนี้ได้ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ถ้วยครับคุณก้อย
อ่านะคะ พอดีคนในครอบครัวนะคะถ้า
ใช่ครับ
เหลือก็สามารถแจกจ่ายเพื่อนบ้านได้นะคะ เพราะว่าเอกลักษณ์ในการอบกล้วยหอมกลิ่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพื่อนบ้านอาจจะเอ๊ะบ้านนี้ทำอะไรนะหอมจังเออ
ทำไมหอมจังเลยใช่ อ่านะครับเดี๋ยวเราคนส่วนผสมตัวนี้ให้เข้ากันอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวเราจะเติมตัวน้ำมันพืชนะครับ สุดท้ายลงไป อ่าเริ่มเข้ากันแล้วเดี๋ยวครูก้อยหยดน้ำมันเป็นสายเลยนะครับลงไป
ได้ค่ะ ก็ค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะคะ
ใช่ครับให้ไหลเป็นสายนะครับ อ่า เมื่อใส่น้ำมันลงไปหมดแล้วนะครับเราจะเร่งตัว speed ขึ้นเล็กน้อยนะครับ ให้ตัวผสมผสมนั้นมันเข้ากัน
นะคะ
นะครับตีต่ออีกสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับให้ตัวส่วนผสมตัวไขมันนะครับที่เราเทลงไปล่าสุดเนี่ยให้เข้ากับตัวเค้กที่เราตีเอาไว้ตัวไข่
อ่านะคะก็ใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งนะคะ
นะครับ
ระหว่างนี้เรามาดูพิมพ์กันไหมคะครูปอน
อ่า ใช่ครับใช่ครับ อ่าวิธีการเตรียมนะครับเตรียมพิมพ์นะครับที่เราจะใช้กันเนาะ
เรา
วันนี้นะครับเราจะใช้เป็นถ้วยจีบแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวกระทงนะครับสามารถทำเป็นกระทงฟอยล์หรือว่าตัวกระทงกระดาษก็ได้นะครับแต่ว่าวันนี้เราใช้เป็นฟอยล์เนาะ
อ่านะคะ อ่า อันนี้ถ้าเราไปซื้อเราซื้อหาซื้อได้ที่ไหนคะครูบอล
อ่าตามร้านเบเกอรี่ได้เลยครับแล้วก็ตามห้างสรรพสินค้าก็มีครับ
นะคะขนาดนะคะสามารถเลือกเอาตามความเหมาะสมนะคะของ
ใช่ครับของพิมพ์
ใช่นะคะ
หรือว่าสิ่งที่เราต้องการขนาดแล้วแต่เราได้เลยนะครับ
อ่าค่ะ บางคนเขาก็จะทำเป็นเค้กกล้วยหอมมินินะคะอันเล็กๆเออนะคะ
ใช่ใช่ครับคุณก้อย หนึ่งคำต่อหนึ่งชิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะตอนนี้ส่วนผสมเราเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราตักหยอดกันเลยนะครับ
ได้นะคะ อ่าครูบอลเรา ส่วนผสมของธัญพืชเราโรยข้างหน้าหรือผสมไปคะ
อ่าลืมเลยนะครับ ตัวส่วนผสมของตัวธัญพืชนะครับนี่สามสิ่งนี้นะครับเราจะไม่ได้ใส่ลงไปในตัวนะครับเพราะว่ามันจะไปแย่งตัวกลิ่นของกล้วย
อ่า ค่ะ ใช่
เราสามารถโรยบนหน้าได้แล้วมันก็จะสวยงามด้วยครับคุณก้อย
อ่านะคะ แล้วก็
อ่า
วางไว้นะคะแล้วเดี๋ยว
นะครับ นี่นะครับอันนี้คือตัวส่วนผสมนะครับที่เราจะได้นะครับตัวส่วนผสมที่เราจะได้ลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะครับ
อ่านะคะ เราก็ตักใส่ถ้วยนะคะ
อ่าก่อนตักนะครับครูก้อยเดี๋ยวเราคนอีกรอบนึงเนาะให้ถึงก้นนะครับเผื่อยังมีส่วนผสมที่ยังไม่เข้ากันดี
ได้ ได้
นะครับวิธีการตักนะครับส่วนผสมของเค้กกล้วยหอมเนี่ยนะครับเราสามารถตักเต็มพิมพ์ได้เลย
อ่านะคะเพราะว่าเขาจะไม่ฟูขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่เขาจะมีการนูนตัวนูน
นิดเดียว
ขึ้นมาเฉยๆนะครับดังนั้นเกิดถ้าเราตักไม่เต็มเนี่ยนะครับลักษณะของเค้กเราเนี่ยก็จะไม่ค่อยสวย
อ่า อ่านะคะอ่า
อ่าสามารถตักได้เลยครับ
อ่านะคะ
อ่านะครับต่อไปเป็นขั้นตอนการตักนะครับนี่นะครับตักส่วนผสมนะครับ เราสามารถตักขนมตัวนี้ให้เต็มพิมพ์ได้เลยนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ
อ่านะคะเดี๋ยวก้อย
แล้วก็ตักจนกระทั่งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะนำเข้าอบนะครับไฟที่เราใช้ในการอบวันนี้นะครับสองร้อยองศา
เท่าไหร่ อ่านะคะสอง
ไฟจะแรงนิดนึงครับเพราะว่าเราจะได้ เค้กกล้วยหอมที่หน้านูนนะครับแล้วก็หน้าออกมาเนี่ยสวยเหลืองสวยนะครับ
อ่านะคะอ่าเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะว่าเราจะเข้าเตาอบนะคะแบบไหน
โอเค นะครับ อันนี้นะครับเป็นหน้าตาที่เราตักส่วนผสมเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะโรยหน้าธัญพืชกันนะครับ ก็เราก็โรยด้วยแอลมอนด์นะครับ
แล้วก็เมล็ดฟักทองนะคะ
ตัวเม็ดฟักทอง
แล้วก็
ตัวงานะครับ งาขาวงาดำ
นะคะ
แบบนี้เลยนะครับ ก็โรยให้ครบทุกอันเลยนะครับ
มากน้อยมีผลไหมคะคุณบอล
ไม่มีผลครับอยากได้ธัญพืชมากก็โรยเลยครับ
อ่า
ตามที่เราต้องการได้เลย
แล้วสามารถเปลี่ยนเป็นธัญพืชอื่นๆได้ไหมคะ
ได้ครับเช่นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ
อ่า
แอลมอนด์สไลด์ แอลมอนด์ที่เป็นแอลมอนด์เม็ดก็ได้ครับ
นะคะ ลูกเกดนะคะ
ใช่ครับ
อ่านะคะ เมื่อกี้ครูบอลบอกไปแล้วนะคะ ว่าเราใช้อุณหภูมิในการอบที่
สองร้อยองศาครับผม
อ่า สองร้อยองศาเซลเซียสนะคะนานกี่นาทีคะครูบอล
โอเค ประมาณสิบห้านาทีครับ
อ่านะคะ ระหว่างนี้เราก็จะเอาเข้าตู้อบนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูหลังจากสิบห้านาทีนะคะ
ตอนที่สุกแล้ว
เป็นแบบไหน
เนาะว่าขนมจะน่าทานแค่ไหน
อ่ะ
นะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าเตาอบกัน
นะคะอ่านะคะ เค้กกล้วยหอมเรากลับมาแล้วนะคะ
นี่นะครับ กล้วยหอมร้อนๆเลยนะครับ ลักษณะที่ได้ออกมาหน้าก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็น
เค้กกล้วยหอมธัญพืชนะคะ
ใช่ครับ
อ่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าหน้าตานะคะเห็นไหมคะอย่างที่เราบอกไว้นะคะ ว่าเราใส่ให้ค่อนข้างเต็มพิมพ์นิดนึงนะคะแล้วเวลาเขาก็จะนูนขึ้นมาหน้าตาน่ารับประทานแบบนี้
หน้าก็จะได้ ใช่ครับ ลักษณะแบบนี้เลย
นะคะ
นะครับ
พิมพ์นะคะสามารถปรับได้นะคะ ถ้าเห็นว่าอันนี้ค่อนข้างจะมีขนาดใหญ่เกินไปนะคะ เราสามารถปรับให้เป็นพิมพ์ขนาดเล็กนะคะ สามารถไปเลือกได้ตามร้านเบเกอรี่นะคะ ว่าพิมพ์เราจะเอาความขนาดไหนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเค้กกล้วยหอมธัญพืชนะคะ ที่เราเอามาให้ชมแล้วก็ทำกันนะคะ
นี่นะครับ เมนูเค้กกล้วยหอมธัญพืชของเรานะครับ
นะคะ หน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะคะ สามารถนำไปปรับใช้ตามครัวเรือนได้นะคะ
นะครับกล้วยเหลือเนาะสามารถทำได้ง่ายๆเลยที่บ้านของเราเองนะครับ
อ่าใช่ บ้านนะคะ
ก็ฝากเมนูนะครับ เค้กกล้วยหอมอันนี้ด้วยนะครับ
เค้กกล้วยหอมธัญพืชนะคะอ่า